UNSEEN Thailand ที่หุบป่าตาดจังหวัดอุทัยธานี สถานที่ที่เต็มไปด้วยความพิศวงทางธรรมชาติ จนได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งใน UNSEEN Thailand ที่นักท่องเที่ยวทุกคนต้องไปเยือน หุบป่าตาด ลักษณะเป็นโถงถ้ำขนาดใหญ่ ที่ภายในคือผืนป่าอันน่าพิศวง ซึ่งก่อนเข้าไปก็จะเจอกับถ้ำขนาดใหญ่ มีหินงอกหินย้อย ได้เห็นตั้งแต่ปากทางเข้าถ้ำจุดนี้จะต้องใช้ไฟฉายที่เราได้มาจากเจ้าหน้าที่อุทยานด้านหน้า
ก็คือข้างในก็จะมืดประมาณ 60 เมตร ก็ต้องพกไฟฉายนะคะ
แล้วพอเข้ามาด้านในเราจะเห็นว่าเป็นป่าดิบชื้น ให้ feel เหมือนเป็นเสมือนหนังจูราสสิกพาร์คไดโนเสาร์ดึกดำบรรพ์ที่อุดมสมบูรณ์ประมาณนั้นเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับพืชท้องถิ่นคือตาด เป็นพืชตระกูลปาล์มพบในป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ และมีความชื้นสูงตามเชิงเขา ป่าตาดแห่งนี้ก็มีเยอะมากๆ และอีกอย่างที่นี่จะโดดเด่นเรื่อง กิ้งกือมังกรสีชมพู สัตว์สายพันธุ์หายากจะอวดโฉมปีละครั้งช่วงหน้าฝนเนี่ยแหละค่ะ หนึ่งเดียวในไทยที่หุบป่าตาด แต่ว่าวันนี้พยายามมองหาแล้วนัก แต่ก็ไม่เจออดเห็นตัวเป็นๆเลยค่ะ แนะนำเลยนะคะ ใครที่มีเพื่อนที่ชอบธรรมชาติมาเลยห้ามพลาด เพราะที่นี่เดินง่าย เดินสบาย เด็กและผู้สูงวัยก็สามารถเดินชมธรรมชาติได้ค่ะ แล้วมา UNSEEN Thailand ที่หุบป่าตาดจังหวัดอุทัยธานีกันเยอะๆนะคะ
ว่าเมืองอุทัยเนี่ยเป็นเมืองที่มีธรรมชาติที่สวยงาม แล้วก็เป็นธรรมชาติที่สมควรยกย่องให้เป็นเมืองที่ท่องเที่ยวเกี่ยวกับธรรมชาติ แล้วก็อยู่ในอุทยานใกล้อุทยานห้วยขาแข้งเนาะแล้วก็เป็นที่สัตว์ป่าสงวนของที่สืบนาคเสถียรนะได้อนุรักษ์ไว้
ไปมาแล้ว อืม
สุดยอดเลยอยากจะแนะนำให้มา
โอ้สุดยอดเลย ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
เมื่อกี้เมื่อกี้ยังว่าน่ามามีบ้านอยู่ในนี้
<laughs>
มันจะไม่เหมือนที่อื่นเลย
อาน้อยอธิบายเรื่องป่า
ที่หุบป่าตาดเนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่นที่ว่าเคยเห็นเคยพบมา เป็นภูเขาที่ว่ายุบลงมาเป็นกำแพงเป็นหลุมลึกน่าเที่ยวความอุดมสมบูรณ์ชุ่มชื้นเป็นป่าธรรมชาติอย่างดีเลย
อยากเชิญชวนทุกคน
เชิญชวนนักท่องเที่ยวที่ชอบธรรมชาติลองมาสัมผัสดูครับ